เรื่องเรื่องที่แกับธรรม <c oughs> คือมันอยู่ในหัวใจนี่นะหัวใจอย่างนี้คือผู้รู้ท่านแที่เรียกว่าใจใจนะ่ะคือธรรมชาติที่รู้แม้มดตัวเล็กๆตัวไหนก็ตามนั่นหลักจิตดวงหนึ่งอยู่ในนั่นนะจิตดวงนี้มันขยายตัวเป็นอะไรได้ทั้งนั้นอํานาจของกรรมที่อยู่ในจิตนั่นนะนะไปทางดีก็ผิดคาดผิดหมายไปทางชั่วก็ผิดคาดผิดหมายอํานาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ในจิต พลังของมันดีดพาดีดพาจิตดวงนี้ดีดจิตดวงนี้ก็เป็นตุกตาแล้วดีดไปไหนมันก็ไปเพราะฉะนั้นจึงต้องมีธรรมเป็นเครื่องกำกับให้รักษาอาไว้ถ้าปล่อยให้กิเลสพาดีดแล้วจมไปนี่จมมากี่กี่กับกี่กนแล้วเปิดหัวใจพูดเลยเราไม่โศกทานใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามเ,าเรื่องความเปิดความตายนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายไม่มีใครแข่งกันได้เลยล้วนแล้วตแต่จิตดวงนี้ที่กิเลสมันพาน ดึงไปจะให้เกิดให้ตายตลอดเวลาโูงต่ํานั้นไปด้วยอำนาจแห่งกรรมเพราะทําดีทาชั่วทั้งศัตรูหมูค่คนทําได้ด้วยกันอันนี้มันความหมุนไปอย่างนั้นอ่ะเรื่อยเรื่อยเรื่อยถ้าไม่มีธรรมเข้าขัดเข้าแย้งกันแล้วยังไงก็จางนี้ตลอดไปเป็นมาชันไหนเป็นไปชันนั้นไม่มีร่มไม่มีปลายนะอนามัตะโคเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งวัฏจักรวัฏจิต,จตนี้ไม่มีนันฟังที่นะถ้ามันมีธรรมเข้าไปคัดข้านไปเป็นเบรกห้ามรอแล้วไม่มีนัน ที่มีได้ก็เขาทำสร้างให้ดีนะเนี่ยทำเทานั้นพานธรรทจะเป็นของจาเป็นผู้โลกผููสงสารมาคือพุทธศาสนาเป็นศาสนา,าที่เลิกศาสนารับรองโลกสงสารยืนยันมาตลอดเป็นเครื่องต้านทานกับกิเลสได้เป็นอย่างดีและชนะไปเรื่อยๆอยากอื่นไม่มีเนี่ยจึงควาให้ควากันยึดทำนะไอ้จิตนี้มันเป็นอย่างนี้แหละใครก็ตามมันจะวิ่งอยู่ข้างนอกนะ มันไม่ได้เข้ามาข้างในเพราะไม่มีใครเตือนใครมีไม่มีใครบอกที่ <c oughs> พอรู้ตัวขึ้นมาเกิดขึ้นมานี่จิตมันกิเลสมันมันอยู่ในนั้นมันก็ผลักดันไปตามภูมิตามนิสยัยตามวัยของผู้นั้นผู้นั้นอวัยวะพออะไรพอ,พอใช้ได้แรกมันก็ใช้ออกไปเรื่อยเรื่อยอ้อไปเรื่อยไม่มีอยู่มีถอยเนี่ยมีแต่ความพาเพลิดพาเพลินไม่รู้จกักเป็นจักตายแล้วเรื่องกิเลส พ้าเกิดพ้าตายที่ไหนเกิดแล้วตายแล้วเกิดแล้วตายแล้วตายแล้ว,าลวหายเงียบหายเงียบมันไม่เคยเกิดเคยตายที่เราก็ว่าเกิดชาติเดียวชาติเดียวมันชาติเดียวอะไรกี่กับกี่กันมามันไม่ให้รู้นั่นน่ะในใจดวงนี้ล่ะพันจำว่าดีนะท่านพระพุทธเจ้าท่านถึงห้ามไม่ให้ไม่ให้ทำลายสัตว์แม้แต่อยู่ในคันก็ห้ามห้ามมาตลอดเลยไม่ให้ทำลายยินในคันนั่นแหละที่จิตดวงหนื่อยในนั้นแล้ว จิตดวงหนึ่งอยู่ในนั้นแล้วมันห้ามไม่ทำลายนี่แหละจิตดวงนี้แหละพาเกิดพาตายตลอดไม่มีใครมองเลยจิตดวงนี้คือรู้รู้อยู่ในตัวของเรานี่แหละแต่มันรู้ไปทั่วไปหมดที่เราก็เลยไม่มีที่ยึดที่เกาะเขาบอกว่าร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกตัวนี้เป็นผู้รู้เป็นเราเป็นใจของเราหมดเลยความจริงมันไม่ใช่ อันนี้เป็นเรือนร่างเครื่องเครื่องมือเครื่องอาศัยเท่านั้นตัวผู้รู้เป็นผู้รับผิดชอบอยู่ในนั้นที่ว่ารู้รู้รู้นั่นเครื่องมือของมันตาหูจมูกลิ้นกายนี่เครื่องมือของใจถ้าตาบอดดูก็ไม่เห็นเสียเครื่องมือเสียหูหนวกก็ไม่ได้ยินเสียเครื่องมือเสียเข้าใจไหมส่วนความรู้นั่นไม่เสียนั่นเป็นแต่เครื่องมือมันเสียใบบ้าเสียจิตไปอย่างนี้เรียกว่าเครื่องมือเสียไปเรื่อยนั่นนี้เวลาเราฝึก ผลอบรมทางศีลทางธรรมเข้าไปเรื่อยๆและธรรมนี่จะเข้าแทรกเข้าแทรกเข้าไปเมื่อธรรมเข้าแทรกแล้วก็ค่อยกําจัดสิ่งที่โสปกรกองค์รัรอองางทั้งหลายค่อยออกไปออกไปนี่ทำน่ซักฟอกด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาเรียกว่าด้วยศีลด้วยธรรมบางขั้นถึงด้วยความดีทั้งหลายนี่เครื่องซักฟอกนะนี่แหละที่นิพพานนี่ซักฟอกแล้วอันนี้จะค่อยแสดงตัวขึ้นมาเพราะมีที่เกาะที่ยึดมองดูนั่นดูนี่ได้แล้วที่นี่นะ เดก็กทีมีแต่ป๋อแมแป๋มป๋อมแป๋มไม่เศร้ามองทางไหนมองว่าทางไหนก็ไม่มีฝั่งมีฝาเหมือนอคนตกน้ําในมหาสมุทรมองนี้นี่มันเกลื่อนอยู่ในมหาสมุทรแต่มองดูฝั่งดูฟ้าที่สัตว์เหล่านี้จะไปเกาะไปยึดไม่มีนี่เราสัตว์โลกเวลานี่เหมือนกับตกอยู่ในห่วงแห่งมหาสมุทรป๋อแมแป๋มป๋อแมแป๋มท่วโลกดินแดนแล้วจเจริญที่ไหนคนตกน้ําวนจะตายอยู่ดินต่างคนต่างดินป๋อแมแป๋มแป๋มเอาคาเจริญมาจากไหนเอามาวัดกันสิเรามีหูมีตาดู ตั้งภาพควบคันสิคนตกน้าในมหาสมุทรเอามองลงไปว่าไงแล้วใครจะมีจุดที่หมายปลายทางพอจะหลุดพ้นไปได้มันปมเป๋มแบมแบมด้วยกันหมดนั่นนี่คือไม่มีที่เกาะที่ยืดเหมือนคนตกน้าในมหาสมุทรอันนี้เรคือเป็นมหาสมุทรมหานิยมเรียกว่ามหาสมุทรให้ตกอยู่ในนี้ในนี้ท่ำมาดึงออกลากออกลากออกลากออกนั่นแหละท่ำที่นี่ผู้ที่ มีเรือเข้าไปอาศัยที่เกาะเรือเข้าไปตามเรือได้พูดไม่ไม่มีเรือเกาะก็จมตรงนั้นจมตรงนั้นผู้มีเรือเกาะคือมีบุญบารมีที่สร้างมาหักเละถักรอดไปได้ด้วยอํานาจแห่งบุญนั่นแหละเป็นเรือเป็นเรือลาใหญ่ลาใหญ่ติดไปเรื่อยติดไปเรื่อยอันนี้เวลาหนักเข้าหนักเขาอนี่ก็มีกําลังมากเข้าที่นี่ก้าวเข้าสู่จังที่ว่านาทีนะ <c oughs> หนักเข้าอำนาจแห่งบาการบุญกุศลของเราทั้งมวลน,นี่นะที่เราสร้างมาด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนาบริจาคมากน้อยจําได้ไม่ได้ก็ตามมันเหมือนกับแม่น้ําสายต่างๆที่ไหลลงมารวมทํานบใหญ่ทํานบใหญ่ได้แก่กิจกับภาวนาทีนี้เวลาบุญกุศลทั้งหลายมีมากแล้วมันก็ค่อยรวมเข้ามาลงามาลงในกิจภาวนาที่นี่แหละที่พุ่งนะเข้าใจไหมที่ว่าพุ่งเนี่นักภาวนาท่าน เวลาเข้าเข้าจุดที่จะไปแล้วไปอย่างนั้นแหละอํานาจนะบุญกุศลทั้งหลายเราสร้างมากน้อยเราจะไปถามจาได้ไม่ได้ไม่ต้องไปถามบุญบาปไม่เคยลําเอียงทําดีเป็นดีทําชัวช่วชัวช่วติดอยู่กับใจตลอดเวลาจําได้ไม่ได้ไม่สําคัญนี่นแหละตัวดีตัวบุญที่ดีนี่แหละแทรกอยู่ในนั้น <c oughs> นี่เราทำไปทำไปแต่กล้าสามารถขึ้นไป เรื่องจิตบุญกุศลนั่นแหละมันโดนบรนดาลให้รักศีนลักธรรมรักภาวนาเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีแตบุญนะหนูให้ให้ลักให้ชอบให้สนใจอยากทําไม่ใช่อื่นมาให้สนใจนะบุญเจ้าของนั่นแหละที่รวมตัวเข้ามาแล้วก็รวมกําลังเข้ามาให้จิตมีความจดจอ่จอต่อเนื่องไปด้วยทางด้านจิตใจที่ควรจะหลุดพ้นแล้วมันก็จอ่อไปหาจิตแล้วที่นี่นั่นจะเข้าเอาตัวนี้แล้วหน้าที่นี่พราเข้าถึงจิตแล้วจิตเ,เคยว่าวุ่นขุ่นมัวที่ไหน บังคับปัญชากขาด้วยกิจภานาเช่นเรากำนาภานาพุทโธพุโทพโธนี่กำลังตีรวมตีพยายามตีเข้าไปเรื่อยมันวุ่นวุ่นเท่าไรตั้งแต่วันตื่นนอนมาจนกระทั่งปัจนนี้มันอิ่มมันพอที่ไหนเราจะเอาพุโทโธเข้าไปให้มันวุ่นกับพุโทโธวุ่นกับพุโทโธวุ่นเพื่อสงบวุ่นกับกิเลสวุ่นเพื่อยุ่งเหยงิงวุ่นวายเพื่อเพิ่มความด่อร้อนเข้าไปปัดอันนั้นออกเอาอันนี้เอา,เอา,เอา,เอามันขีเกียจก็บ,บังคับใส่กับพุโทโธนี่เรียกว่าต้านทานกัน มันต่อไปต่อไปมันก็มีจังหวะของมันพราะหนูไม่หยุดนี่ฉะั้นเดี๋ยวก็ปรากฏความสงบเย็นใจขึ้นมาพอความสงบเย็นใจขึ้นมามันจะเห็นโทษแห่งความมุ่นวายทั้งหลายทันทีทันใดนะอ๋อความสงบเป็นอย่างนี้ฮั่นโหยความมุ่นวายเป็นอย่างนั้นแล้วอันนั้นเป็นภยัยอันนี้เป็นความสงบก็หนักทาความสงบเข้าไปเรื่อยๆสิหฮั่นเข้าใจไหมล่ะเนีย <c oughs> ท่านภาวน,นา